สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับยายไทยไทยพี่น้อง สวัสดีเด้อสวัสดีจ้าอึ๊บ ขึ้นก่อน เช้านี้กับยายไทยไทยพี่น้อง ได้เวลาเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะพี่น้องทำงานบ้านเด้อทำงานบ้านจ้า ไปไหนไม่ได้โควิดพี่น้อง ไปไหนไม่ได้เราก็อยู่บ้าน เก็บกวาดบ้านพี่น้องทำแล้วมันก็เสร็จ ทำแล้วมันก็สะอาด เนาะอยู่บ้านเมาะๆแม่ๆพี่น้อง บ้านหลังนิดเดียว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จพี่น้อง ก็ได้ยุ่งยากเด้พี่น้องจ๋า ขอให้ เราทำ ลงมือทำ อยู่แบบเมาะๆแม่ๆพี่น้อง อยู่แบบเมาะๆแม่ๆเราก็ทำงานบ้าน ช่วงไปไหนไม่ได้ยายเพิ่งตื่นพี่น้องตื่นมาก็กินอาหารเสร็จ กินอาหารเสร็จแล้วก็ ทำงานบ้าน เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหน เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆพี่น้อง มีนิดมีหน่อยเราก็ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำนะพี่น้องเนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า ฝุ่นมันเยอะพี่น้องที่นี่น่ะ แล้วก็ว่างเราก็ทำ ฝุ่นนี่มันมาจาก เขาเรียกอะไรผ้าห่มเสื้อผ้าที่เรานั่งนั่งนอนนอนนี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องยากพี่น้อง โอ้ย เรื่องง่ายๆเดี๋ยวเราก็ มันไม่ใช่ งานยุ่งยาก มันเป็นงานประจำของยายไทยๆพี่น้อง ว่างก็ทำค่อยๆทำไปพี่น้องจ๋า เนาะเราไม่รู้จะไปไหนเราก็ทำงานบ้านพี่น้อง เก็บกวาดบ้านแล้วก็นอนหลับสบายให้มันสะอาดสะอ้าน ส่วนมากยายจะทำ ตอนไปทำงานนะพี่น้อง ส่วนมากยายจะทำตอนที่ ว่าง คือเมื่อก่อนเนี่ยไปทำงานเจ็ดวันพี่น้อง พอเจ็ดวันแล้วทำแต่งานเนาะ เราก็มีวันพักผ่อนอยู่สี่วัน นั่นคือวันที่คือยายที่จะต้องทำ เจ็ดวันไปทำงานสามวันหยุดก็มาทำงานบ้านพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้วัฏจักรของยายไทยๆเจ็ดวันทำสามวันหยุดก็มาทำ เจ็ดวันไปทำงานสี่วันหยุดก็พักผ่อนสักวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้นแล้วก็ ค่อยๆเก็บกวาดถูไป แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะ มันไม่ได้ยุ่งยาก เราก็อยู่เมาะๆแม่ๆพี่น้อง เราก็ได้ แบบนี้ วันนี้จะใช้ผ้า ผ้าผืนนี้ยายก็ถักเองนะพี่น้อง อ๋อจะเปลี่ยนจะอันนี้เราจะเอาไปซัก เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ หนังสือ ธรรมะอะไรเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ อาหารการกิน ว่างเราก็ทำพี่น้อง ไม้คัน เอาไปกันหลัง อะไรเราก็มี มอมอแม่แม่ สำคัญนี่คือกระดิ่ง เวลาที่ยายจะเรียกให้คุณตากับข้าวมาให้พี่น้องเราก็จะต้องสั่นกระดิ่งเรียกเขา เขาจะรู้มาเสิร์ฟอาหาร เดี๋ยวเขาก็จะเอามาให้ เพราะว่าช่วงที่ กับข้าวเยอะๆอะไรประมาณนี้มันหนัก ยายจะยกไม่ไหว เขาก็จะเอามาให้เราพี่น้อง เห็นว่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วน้ำตั้ง